สำคัญ คนที่มี 32 โปรดฟังทางนี้ ดูข่าวตรงนี้เป็นข่าวดีที่สุดนะครับ เธอคนนี้เป็นจิตรกรอายุ 25 ปีชื่อซูลี่ซานกิโนนะครับอายุ 25 ปีที่ว่าดูใช่ไหมครับนี่การใช้ชีวิตประจำวันของเธอนั้น เกิดมานะครับแขนขาไม่มีพิการมาตั้งแต่ในท้องนะครับนี่ส่วนมากเด็กเกิดมาแบบนี้จะตายไปแต่นั้นเกิดมานะครับโดยปาฏิหาริย์เลย คิดแม้กระทั่งฆ่าตัวตายหมดหนทางแล้วนะครับไม่เหมือนคนอื่นเขาทำมาหากินก็ไม่ได้แต่เพราะว่าคุณแม่นะครับอยู่เพื่อสู้ลูกนะครับในที่สุดแล้วเธอก็สร้างแรงบันดาลใจสู้ชีวิตครับนี่เรียนสอนวาดหนังสือปรากฏว่าตอนนี้เธอกลายเป็นจิตรกรชื่อดังของประเทศโคลัมเบียแล้วก็ของโลกด้วยเพราะว่าตอนนี้ถูกเชิญนะครับไปอภิปรายไปพูดในสถานที่ต่างๆองค์กรต่างๆนักเรียนด้วยนะครับว่าเรื่องของเธอนั้นเป็นมาอย่างไรนี่ครับเธอมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความตั้งใจนอกจากเธอใช้ปากในการวาดรูปแล้วเธอยังใช้ปากในการพูดนะครับว่าเธอนั้นไม่ครบ32แต่เธอเป็นบุคคลสำคัญวันนี้เพราะว่าเธอมีความตั้งใจแล้วก็เธอสู้ชีวิตขึ้นเวทีแบบนี้นะครับนี่นะเอาดูเอาไว้โจรทั้งหลาย
อืม ทั้งโจรทั้งคนที่อาจจะรู้สึกสิ้นหวังในชีวิตเนาะแหมพอพูดเรื่องนี้ขึ้นมา
ใช่ เรานี่แหละ ครับดูเอาไว้อ่ะ ครับสุดยอดข่าวแบบนี้ชอบจริงผมชอบมากเลย
นะ ที่มีอยู่ยังไม่พออีกหรือ